สวัสดีครับ อุบลคนบ้านโป่งครับ วันนี้ออกมาหาจับปูเช่นเคยครับ ที่กลางทุ่ง แล้วก็จับปลาไหลด้วยครับ ตอนนี้มาพอดีครับ เจอเลยครับปลาไหลครับ ดูนะครับ ผมจับ ผมใส่ถุงมือจับเลยนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงไฟครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะใส่ถุงมือจับเลยนะครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ สุดยอดครับ สุดยอด งานเรียบร้อย เสร็จไปแล้วครับ เดี๋ยวรอชมครับ คืนนี้ผมจะได้กี่ตัวครับ ผมจะหาไปเรื่อยๆครับ ติดตามชมครับ เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับ พี่น้อง เจอแล้วครับ มันอยู่ในนี้ครับ ผมเห็นหางมันครับ ผมจะไล่มันออกก่อน ผมจะไล่มันออกก่อน จับได้แล้วครับ จับได้แล้ว <coughs> โอ้ ตัวใหญ่ด้วยครับ ตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็ออกมา สองตัวแล้วครับ ปลาไหลออกช่วงดึกครับ ตอนนี้ก็เวลา อีกหกนาทีครับ สี่ทุ่ม สรุปแล้วได้เยอะครับ ได้แปดหรือเก้าหรือสิบตัวนี่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เพราะว่ามันไม่มีมือจับครับ ไม่มีมือจับถุงครับ เพราะว่าผมเอาโทรศัพท์มา ผมไม่ได้เอากล้องมาครับวันนี้ เดี๋ยวไปสรุปที่บ้านครับ จะได้กี่ตัว ไปเลยครับ กลับบ้านกันเลย สรุปแล้วก็ได้มาถึงบ้านนะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว มันได้กี่ตัวเราต้อง ให้ท่านผู้ชมดูครับ พี่น้อง วันนี้ได้ปลาไหลกี่ตัวครับ วันนี้ผมจับพลาดไปตัวครับ น่าเสียดายขนาดเลย ผมจับพลาดไปตัวหนึ่งครับ นี่หนึ่ง สอง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ไม่ไม่ถึงสิบตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับ วันนี้ได้ปลาไหลเจ็ดตัว ยิ่งดึกปลาไหลยิ่งออกครับ วันนี้ได้เจ็ดตัวคุ้มแล้วครับ ไปเจอพี่คนนั้นเขาจะเป็นคนสันต้นปุย ตอนที่เจอกันผมถามได้สองตัวเขาได้สองตัวเขามีดฟันเรา แต่ผมจะมาเลี้ยงครับผมไม่ฟันครับ ผมจับเอา โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปปล่อยก่อนครับ ได้เป็นสิบแล้วครับเพราะว่าอยู่ในบ่อก็ สี่ตัวครับ ไปไปปล่อยกันเลย นะครับในบ่อผม บ่อที่ผมเลี้ยง ปลาไหลครับ โอเค ล้าง ก่อนก่อน ไปครับสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ พรุ่งนี้จะไปไหน ติดตามครับ